ดินแยกเราเท่าไรไม่ขาด ภพชาติรักเราห่างกันไม่ได้ เมื่อบุพเพสันนิวาสมันหมายให้เจอ ผู้ใดเข้ามาไม่เคยไว้วัน เหมือนใจฉันเกิดมาเพื่อเป็นของเธอ รอวันพบเจอ รอวันพบเธอ จะรอเสมอ เคียงข้างรักเธอ นิรันดร์
หลังจากที่เราไปเที่ยวงานโคมเราไม่เจอวันนี้เราเจอแล้วนะจ๊ะ
ฟ้าดินแยกเราเท่าไรไม่ขาด
งานแขวนโคมที่ลำพูนจ้า
ภพชาติรักเราห่างกันไม่
เมื่อกี้ก็จะเป็นบรรยากาศรอบๆงานนะ ก็จะประมาณนี้เลยเจ้า ไปกันจ้ะอ่ะอีปี้เดินจ้ะ ท่องไปเด้อ เวียนไปสามรอบจ้า อีปี้เดินไปอ่ะท่องไป ท่องดีๆเด้อ จะไปหลงจะไปลืมนะอีปี้เอาไปอ่ะอีปี้คนนี้อ่ะจุดธูปจุดเทียนเรียบร้อยอ่ะอีปี้ ไหว้แล้วยัง เดินครบแล้วยัง เดินครบแล้วเนาะอ่ะจุดธูปจุดเทียนอ่ะไหว้เปิ่นเหีย วัดหริภุญชัยลำพูนนะเจ้าอ่ะจุดเทียนไปเจ้าอ่ะ ไปจุดธูปไป อ่ะ จุดธูปไป อธิษฐานเนอะอีปี้เนอะอ่ะอีปี้แหมคนอ่ะจะแขวนโคมแหมอ่ะไป แขวนไปอีปี้เอา เอาให้ได้เนอะเอาแม่นๆเนอะอีปี้เนอะเอาเอาแขวนไป ได้ก่อนนะฮูก่อนน้อยเหียเอ้ยอ่ะได้ก่อนได้ได้ยังได้ได้ยังอันนะเก่งเฮ้ยได้แล้วสุดยอด